พี่รู้แล้วว่าเจ้าคือเอื้อย หยุดผลักไสไล่ส่งพี่สักที
แล้วพระองค์จะให้หม่อมฉันทำยังไง ให้พระองค์อยู่กับหญิงอัปลักษณ์ มีแต่จะอายเขา
ไม่ พี่ไม่มีวันปล่อยเอื้อยไป
ยายว่า เราแยกกันตรงนี้เถอะ
ยายแน่ใจเหรอ ว่าจะแยกกัน ก็ได้ ลาก่อนนะ
มันสมควรแล้ว ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป
พี่รู้แล้วว่าเจ้าคือเอื้อย หยุดผลักไสไล่ส่งพี่สักที
แล้วพระองค์จะให้หม่อมฉันทำยังไง ให้พระองค์อยู่กับหญิงอัปลักษณ์ มีแต่จะอายเขา
ไม่ พี่ไม่มีวันปล่อยเอื้อยไป
เอ้ยไม่สามารถกลับไปได้อีกแล้ว
พี่รักเอื้อย ถึงจะเป็นยายแก่ พี่ก็รักเอื้อย นี่ เอื้อย
เจ้าพี่ เจ้าพี่ปล่อยเอื้อยได้แล้วเพคะ เอื้อยหายใจไม่ออกแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ พี่สับสนไปหมดแล้ว ผู้หญิงที่อยู่ในวัง เป็นใครกันแน่
นางชื่ออ้ายเพคะ
อ้ายเหรอ
ตอนที่เอื้อยหลบหนีออกมาจากวัง เอื้อยพบเจอกับคนไม่ดีเข้า เขาเสกเอื้อย ให้กลายเป็นคนแก่ตอนที่เอื้อยมองเงาสะท้อนของตัวเอง เอื้อยจึงไม่โกรธอ้ายสักนิด ที่เข้าวังไป
แต่อ้ายไม่มีวันแทนเอื้อยได้เลย ไม่มีวัน
เอ๊ะ หรือข้าควรจะไปเป็นกามเทพมากกว่านะ กว่าไป ลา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 
ตาจ๊ะ
ทำไมพวกเองรู้ล่ะ ข้าเล่นไม่เนียนนะ
ไม่ค่อยเนียนเลยจ้ะ ก็ท่านเอาแต่หายไปหายมา แถมยังเรียกฉันว่าอีหนูทั้งทั้งที่
คู่แล้วไม่แคล้วกัน ถ้าอยากจะพักกันก่อนก็อยู่ต่อได้นะ ให้หนุ่มสาวได้ใช้เวลากันไป <laughs> ข้าไม่กลัวหรอก
เอื้อย งั้นเรา
เจ้าพี่ก็ บ้าจี้ตามท่านฤาษีนะเพคะ
เอา
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง